สวัสดีค่ะพบกับ SaleJoychanel อีกแล้วนะคะ หรือเพจ SaleJoyมิตซูป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะ วันนี้นะคะจอยมีรถเป็นตัว PajeroSport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะบวกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะจ๊ะเราจะพาไปดูนะคะว่ารถคันนี้นะคะเขามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ และและรถคันนี้นะคะ ชิ้นส่วนไหนที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าก็ได้มีการพ่นสีเป็นสีดำทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถคันนี้นะคะเขาแต่งจัดเต็มนะคะ และดุดันขนาดไหนก่อนจะไปรับชมฝากพี่กด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารถคันนี้เขามีการแต่งอะไรกันบ้างจ้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าเจ้าเจ้า PajeroSport นะคะคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากจุดแรกเลยโลโก้ PajeroSport อันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วนะถ้าเป็นตัว Elite Edition นะไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะคะ ถัดมากระจังหน้าเขาเป็นสีดำมาให้จากโรงงานแล้วสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ และชิ้นส่วนที่เพิ่มเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีส่วนของนี่เลยค่ะ คิ้วโครเมียมกันชนหน้าหรือตัว C นั่นเอง อันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีดำนะเราก็ได้มีการพ่นเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะและจะบอกว่าในตัว Elite Edition ของเขามีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ เป็นตัวท็อปเนาะ และถัดมาเป็นในส่วนของชุดแต่ง Sport Rider M คันนี้ลูกค้าได้มีการพ่นเป็นดำเงาอีกเช่นเคยนะคะ เดิมๆแล้วชุดแต่งของเขานะคะ เป็นแบบดำด้าน แต่อันนี้คือเราก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำเงาให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้าต้องการดำทั้งคันนะคะขลิบตรงนี้ลูกค้าก็พ่นเป็นสีดำด้วย เพราะว่าเดิมๆเขาเป็นตัว C สีแดงนะตรงขลิบตรงนี้เขาเป็นตัว C นะ อันนี้ก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยนะคะสเกิร์ตหน้านะอ่ะด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างจ้า และเรามาดูต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ นี่เลยค่ะล้อแม็กของเรานะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะคะยางเลนโซ่ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้ค่ะ แต่ว่าต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในโปรดาวแสนสองเนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อเป็นสีดำเงาอันนี้ เป็นชุดแต่งของ Sport Rider M เป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ ติดเพิ่มเติมให้ด้วยเพื่อความดุดันนะคะ และฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ว่าจะติดฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ฟิล์มของเราก็รับประกันเจ็ดปีจ้า ถัดมาก็คือจะเป็นส่วนของคิ้วกันสาดประตูนะคะ แถมให้ลูกค้าทั้งสี่บาน เราแถมให้เป็นของแท้ด้วยนะคะพี่จ๋า และส่วนของข้อกระจกมองข้างนะคะเราก็ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วย เพราะว่าเดิมๆของเขาเป็นสีโครเมียมนะคะ และนี่เลยค่ะ คิ้วขอบกระจก อันนี้ก็มีการพ่นเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อดูดุดันทั้งคันเลยนะคะ และกาบข้างประตูอันนี้ก็ได้มีการพ่นสีดำสีเดียวกับชุดแต่งนะคะเนี่ยดุดันมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ และเบ้ากันรอยมือจับ Kevlar อันนี้ก็แถมเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นของแท้มิตซูเลยมือเปิดประตูก็ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ เดิมๆก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ที่เพิ่มเพิ่มเติมนะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างจ้า และในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ รถคันนี้เป็น Elite สีดำนะคะ หลังคาดำล้อหลังคาดำเสาอากาศ shark fin สปอยเลอร์หลังเป็นสีดำมาให้จากโรงงานแล้วนะ ถ้าเป็นรถสีดำเนาะ ที่เพิ่มเติมก็จะมีส่วนของนี่เลยค่ะ คิ้วโครเมียมฝาท้ายแบบมีไฟ เวลาลูกค้าเหยียบเบรกก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดง แต่ถ้าเกิดเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ จะขึ้นเป็นไฟสีขาวตรงโลโก้ PajeroSport นี้ให้เลยนะคะ และกันรอยฝาท้ายนะคะก็แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วย และนี่จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังของลาย Sport Rider M นะ ก็คือพ่นดำเงาทั้งชิ้นเลยนะคะ ไม่มีสีแดงเลย ลูกค้าต้องการสีดำทั้งชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะจัดให้เลยค่ะ ชุดแต่งลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ลูกค้าก็ request มาได้เลยนะคะ และปาเจโร่ของเราก็จะมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ และถัดท้ายจะก็แถมให้ด้วยนะคะโคมหกดีก็แถมให้ด้วยนะคะ ในโปรดาวน์หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเนาะด้านท้ายก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะว่าแถมอะไรบ้างจ้า และในส่วนภายในของรถนะคะ ที่มาจากโรงงานแล้วนะ ก็จะมีส่วนของสครับเพชรกันรอยแบบมีไฟอันนี้มาจากให้จากโรงงานแล้วนะคะกล้องบันทึกหน้ารถก็มาให้จากโรงงานแล้วเช่นกัน กระจกก็เป็นตัดแสงให้ด้วยนะในตัว Edition เนาะเบาะของเขาเป็นเบาะซับความร้อน หรือเรียกว่าคูเล่โมเล่นั่นเองเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ให้เลยนะคะเอาง่ายๆว่าเบาะสีน้ำตาลก็จะมีในตัวของตัวรุ่น จี ที Premium และ Elite นะคะ ที่จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเนาะในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีส่วนของดันเบาะหลังให้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของระบบ Nano X กรองดีกว่าเดิมร้อยเท่าเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเตือนวัดลมยางให้ด้วยในตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะ สาย Wi-Fi Android หรือว่า Mi Stick อันนี้ก็แถมให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกสบายและเชื่อมต่อกับจอกลางนั่นเองนะคะ เวลาลูกค้าคนไหนต้องการดู Netflix ก็สะดวกสบายมากขึ้นเลยนะคะ ภายในก็กว้างขวางมากขึ้น รถของเรานะคะ เป็นรถ PajeroSport เจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปนะคะ ว่ามีแคมเปญอะไรดีๆบ้างจ้า ก็เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆหลังจากที่ชอยนะคะ ได้พาไปชมเจ้ารถคันนี้นะคะ ว่าแต่งจัดเต็มขนาดไหนนะคะ จะบอกว่าคันนี้ลูกค้านะคะ เขาได้มีการตกแต่งจัดเต็มดำทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนที่เป็นโครเมียมเนาะแล้วก็คันนี้ลูกค้านะคะ ดาวน์ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้อะไรบ้างก็คือจะมีชุดแต่งรอบคันทำสีในชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ล้อแม็กนะคะ ก็คือจะเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดาวน์สูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ลูกค้า request มาได้เลยว่าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ดาวน์เท่าไหร่อันนี้ทักมาหาจอยได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการใบเสนอราคา หรือต้องการให้จอยเสนอราคาให้นะคะ เดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะแต่ถ้าเกิดว่าใครด่วนโทรหาจอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอให้พี่กดหัวใจให้จอยและกด subscribe ไลค์แชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.